ครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาจะแยก ขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ เป็นขมิ้นที่หายากในเวลานี้นะครับ ใช้ สร้างทำ ผสมมวลสารแล้วก็ว่านยาต่างๆนะครับขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ เป็นตัวประจุว่านยาแล้วก็ สมุนไพรทั้ง108ให้รวมเป็นอันหนึ่งเดียวกันนี่คือคุณวิเศษของขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ ปลูกหน้าบ้านหรือบริเวณบ้านปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยคุณไสยต่างๆก็จะถูกปัดไปด้วยพลัง ของขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ ถือว่าสุดยอดว่าน เลยนะครับขมิ้น สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาจะมาแยกต้นขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ เนี่ย เป็น ขมิ้น ที่มีพลังในการรวบรวมประจุมวลสารต่างๆนะครับ จะ หุงต้มว่านยาหรือ จะทำมวลสารในการสร้างพระ หรือสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่จะขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ สรรพคุณของเขาก็คือจะรวบรวม ว่าน108แล้วก็ตัวยาต่างๆให้รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับสำหรับสรรพคุณของขมิ้นขาว ในด้านเมตตามหานิยมก็ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยนะครับปลูกหน้าบ้านหรือบริเวณบ้านก็จะป้องกัน คุณไสยมนต์ดำต่างๆนะครับสำหรับอิทธิฤทธิ์ของขมิ้นขาวปัดตลอด ลุงยาทำคลิปเมื่อต้นปีในการทดสอบหัวขมิ้นนะครับกับปูน ว่าเป็นขมิ้นกินปูนในตามตำนานในตำราไหมนะครับก็ลงไปดูคลิปเก่านะครับคลิปนี้ลุงยาไม่ได้ซื้อปูนมานะครับท่านผู้ชมนะครับก็ ไม่มีปูนทดลองนะครับจะแยกต้นอ่อนเฉยๆนะครับท่านผู้ชม แยกจากหน่อนะครับ ล้างให้ดูหนึ่งหัวก่อนนะครับท่านผู้ชม ขนาดหัวเขาก็จะประมาณขมิ้นทั่วๆไปนะครับขมิ้นที่เราทานกับน้ำพริกนะครับ และขนาดของเขาก็จะ เท่าๆกับขมิ้น เหลืองขมิ้นเหลืองที่ เอามาแกงที่มาใส่แกงใส่เครื่องเทศนะครับประมาณนั้นนะครับ ลุงยาวตะไคร้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ลุงยาจะตัด ลุงยาก็ขายหัวไปบางส่วนแล้วนะครับท่านผู้ชม เหลือไว้แง่งลุงยาก็ จะทำเป็นต้นนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ อันนี้คือเนื้อ สีเนื้อของเขานะครับท่านผู้ชม นะครับ เนื้อเขาจะออกสีขาว ขาวไม่มากนะครับนี่เนื้อสีขาวไม่มากนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือหัวต้นตอเขานะครับ ก็เลยดูหัวใหญ่ปกติเขาจะมีแง่งออกมาไม่ใหญ่นะครับแง่งเขาอันนี้คือหัวต้น เป็นหัวต้นเขาเลยนะครับ ลุงยาจะชิมนะครับ มีกลิ่นฉุนนิดๆนะครับแล้วก็รสชาติ เผ็ดขมนะครับท่านผู้ชม รสชาติเผ็ดขมนะครับสำหรับขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ ใบของเขา เอาต้นนี้ดีกว่านะครับเพื่อจะดูใบ นี่นะครับท่านผู้ชม ลักษณะหัวของเขาจะประมาณนี้นะครับนี่นะครับหัวเขา นะครับ หัวขมิ้นขาวปัดตลอด ที่เห็นที่ลุงยาหักเมื่อกี้นี้ก็คือ ต้นตอของเขาต้นตอของเขา ส่วนอันนี้เป็นแง่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะยาวประมาณนี้นะครับลุงยาหักเป็น2ท่อนนะครับเพื่อให้ได้ปริมาณต้นเยอะๆนะครับท่านผู้ชม ใบของเขาจะเขียวต้นไม่ใหญ่นะครับสำหรับขมิ้นขาวปัดตลอด นะครับ ต้นจะพอเท่าๆกับขมิ้น เท่าๆกับขมิ้นเหลืองนะครับ ประมาณ40 เซนนะครับใบ เขียวทั้งต้นเลยนะครับ ที่ลุงยาบอกว่าใบเขาจะหอมฝาขมิ้นทั่วไปเดี๋ยวลองเด็ดมาพิสูจน์ดูนะครับ นะครับ ก็คือ ขยี้นะครับขยี้ เพื่อให้ยางเขาออกนะครับ จะมีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆเหมือนใบมะยมนะครับท่านผู้ชมนะครับหอมแบบเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆออกรสเปรี้ยวๆเลยนะครับ เหมือนใบมะยม ก็จะเป็นกลิ่นของ คลอโรฟิลก็คือ พืชสีเขียวทั่วๆไปนะครับ ไม่เชิงว่าหอมเหมือนกลิ่นของว่านสาวหลงนะครับ เดี๋ยว <laughs> ลุงยาไปเอาว่านสาวหลงมาเปรียบเทียบนะครับ อันนี้คือใบว่านสาวหลงตัวเมียนะครับท่านผู้ชมตัวเมียจะมีกลิ่นหอมมากนะครับ ใต้ใบจะมีขนอ่อนนุ่มมือนะครับสำหรับว่านเสาหลง <laughs> กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะครับท่านผู้ชม หอมมากสำหรับว่านเสาหลงแล้วก็มาดม ขมิ้นขาวปัดตลอด กลิ่นไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ขออภัยนะครับที่ลุงยาบอกว่ากลิ่นเหมือนว่านเสาหลง ไม่คล้ายนะครับไม่คล้าย กลิ่นของขมิ้นขาวปัดตลอดจะออกเปรี้ยวๆแต่ก็มีความหอมในตัวของเขานะครับ ท่านผู้ชม แต่ว่านเสาหลงนี่หอมมากนะครับ กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะทำการปลูกนะครับ คือคลิปก่อนจะยาวสักนิดนึงนะครับลุงยาก็จะ แยกแค่2กระถาง2กระถางเท่านั้นนะครับเพื่อ ไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะครับ บอกคร่าวๆนะครับก็ อีกรอบนึงนะครับสรรพคุณของขมิ้นขาวปัดตลอดเป็นว่านที่หายากนะครับ ไม่ใช่ขมิ้นที่เราเอามาทานกับน้ำพริกนะครับไม่ใช่ขมิ้นที่เป็นเครื่องเทศนะครับ อันนั้นแล้วก็ไม่ใช่ขมิ้นชันนะครับก็คือจะมีขมิ้นหลายตัวที่เราเรียกเขาขมิ้นชันนะครับ ขมิ้น ที่เอามาทำเป็นเครื่องเทศใส่แกงใส่อาหารต่างๆนะครับ ขมิ้นที่ทานดิบๆเลยนะครับทานกับน้ำพริกนะครับแล้วก็ ขมิ้นเหลือง4อย่าง4อย่างแล้วนะครับมีหลายขมิ้นเลยนะครับขมิ้นอ้อย5อย่างแล้วนะครับที่ลุงยาพอจะจำได้ แต่อันนี้เป็นขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ขมิ้น5อย่างที่เอ่ยข้างต้นนะครับ เอา ประกอบพิธีในการทำมวลสารสร้างพระปลุกเสกต่างๆเพื่อรวมสรรพคุณว่านยาแล้วก็ พระคาถาต่างๆประจุไว้ในอันหนึ่งอันเดียวอันรวมอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับจะขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ ลุงยากระถายอยู่กระถางละ 1,000 นะครับ1ต้นนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่แพงนะครับไม่แพง ปกติต้องประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะครับ1ต้นนะครับ ถ้าเข้ามานะครับที่ 0988495318 นะครับ บันทึกเบอร์ก็จะขึ้นไลน์ทันทีนะครับหรือถ้าเข้ามาทางเพจ เฟซ Messenger ก็ได้นะครับลุงยานานาจิตตังนะครับ ก็ สำหรับ คนที่รักว่าน จริงๆนะครับกำลังหาขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับกระถางละ 1,000 รวมค่าจัดส่งไม่แพงนะครับราคานี้ไม่แพงเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพราะ <laughs> หลายคลิปแล้วยาวมากก็ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับขมิ้นขาวปัดตลอดลุงยาทดลอง กินปูนทากับไม้แล้วคลิปต้นๆลองไปชมนะครับคลิปเก่าๆลุงยาทดลองแล้ววันนี้ไม่มีปูนมาทดลองนะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ